วัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยนำเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อเงินมาให้ชมกันนะคะพอดีว่าเฮียตีบางปูนะคะเพิ่งได้เช่ามานะคะ เราก็เลยขอยืมมาศึกษานะคะ ก็เลยนำอัดคลิปเป็นฐิติรีวิวนะคะ มาชมไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ท่านไหนนะคะมีพอยต์เสริมตรงไหนมีหลักการดูตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มอย่างแรกเลยนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อเงินนะคะ นอกจากเนื้อเงินเนี่ยเขาก็มีเนื้อทองแดงด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราพามาชมเนื้อเงินกันนะคะ ก็เล่นกันอยู่หลักล้านเลยนะคะ ซื้อขายกันอยู่หลักล้านนะคะ เหรียญรุ่นนี้รุ่นแรกเนื้อเงินนะคะแล้วก็เป็นเหรียญหล่อนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ต้องดูธรรมชาติของเหรียญนะคะ ด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะ คินขออนุญาตรีวิวจากในซองนะคะ ไม่กล้าจับจริงๆนะคะ ไม่กล้าจับองค์จริงนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ พยายามจะพยายามทำให้ชัดที่สุดนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เขาเป็นเหรียญหล่อนะคะ เราก็ต้องสังเกตอ่าพิมพ์ของเขานะคะ ที่ใบหน้านะคะ อ่าที่ซุ้มกระจังต่างๆนะคะ ตามขอบเหรียญต่างๆนะคะ ใบหน้าที่หูนะคะ ตรงหน้าผากต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยมันจะดูเป็นกลมๆ แล้วก็ตรงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแหลมๆนะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นแหลมแบบแหลมแบบ แหลมเลยนะคะ เป็นจากความรู้สึกคินเนี่ยก็จะดูอ่าเป็นดูเป็น เรียกว่าอะไรนะคะ จะดูเป็นแบบแท่งๆนูนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามหูต่างๆนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ตามลำตัวนะคะ แล้วก็แขนของเขานะคะ ถ้าสังเกตเลยนะคะ ด้านซ้ายนะคะ จะด้านซ้ายของตัวเรานะคะ แล้วด้านขวาขององค์พระนะคะ ก็จะช่องเล็กกว่าด้านอ่าด้านขวาของเราเองนะคะ แล้วก็แขนทางด้านซ้ายขององค์พระเนี่ย เรียกได้ว่าจะเป็นเหมือนแบบ อ่าเหลี่ยมๆนะคะ จะไม่ใช่เป็นโค้งๆเหมือนด้านอ่าขวาขององค์พระนะคะ ถ้าพูดด้านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะดูสับสนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าด้านซ้ายขององค์พระนะคะ แขนของเขาเนี่ยก็จะดูเป็นเหลี่ยมๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็สังเกตนะคะต่างๆตามพื้นผิวเหรียญนะคะ ชืบมือที่มือนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ชึบนี่นะคะ สังเกตนะคะ ตรงที่เท้าตรงนี้นะคะ ขออนุญาตใช้คำศัพท์ที่ง่ายต่อการเข้าใจนะคะ เป็นขัดสมาธินะคะ แล้วก็ตรงซุ้มกระจังต่างๆ ดีเทลต่างๆนะคะ ชึบ นี่นะคะ แล้วก็ ซองเนี่ยมันอาจจะสะท้อนหน่อยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างตรงที่ฐานบัวต่างๆ ชึบ เดี๋ยวคินขอปรับให้น้องสามารถ อมองได้โดยไม่สะท้อน โอ้ก็ยังสะท้อนอยู่ดี เดี๋ยวเอาด้านล่างตรงนี้แทนนะคะ นี่เอาใกล้ๆแทน นี่นะคะ ตรงที่ด้านล่างตรงฐานต่างๆนะคะ คือนะคะถ้าสังเกตนะคะว่าพื้นผิวของเหรียญเนี่ยเขาจะมีความเป็นรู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 นะคะ แล้วก็ตารูรูเป็นเหรียญหล่อนะคะ นี่นะคะ พื้นผิวของเหรียญจะมีความเป็นรูรูนะคะ แล้วก็ตามขอบนะคะ แล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ก็คือตรงด้านบนนี้นะคะ ถ้าเห็นนะคะจะมีเดี๋ยวก่อนนะคะ ด้านบนนะคะ ด้าน ซ้ายของตัวเรานะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีเป็นเหมือนแบบเส้นคมๆอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าสังเกตตรงระหว่างตรงระหว่างตรงระหว่างกลางนะคะ จะมีเป็นเส้นคมๆอยู่นะคะ แล้วก็มองเห็นไหมหนอ นี่นะคะ จะเห็นเป็นเส้นคมๆนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็มีเส้นอีกหนึ่งเส้นนะคะ เดี๋ยวคินปรับให้มองเห็นชัดๆแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ไหมนะ หนึ่งสองสามนี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ชึบ ตรงนี้ก็จะมีเป็นคมๆอยู่อีกหนึ่งอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลายต่างๆนะคะ เราก็สังเกตนะคะ ปลายตรงปลายด้านอ่าตรงแหลมๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เป็นเส้นคมๆนี่ตรงนี้นะคะ ชึบนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะคะ คือโดยรวมแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของเหรียญหล่อนะคะ รูที่พื้นผิวนะคะ ตรงหน้าผากต่างๆ หูต่างๆ แล้วก็ตรงซุ้มนะคะ ชึบ แล้วก็หูนะคะ หูเหรียญด้านบนนะคะ คือด้วยความที่ว่าเนื้อเงินนะคะ เขาจะมีความบางนะคะ ตัวเหรียญเนี่ยเขาจะบาง นี่บางมากนะคะ แล้วก็ด้านข้าง เอ้ย เดี๋ยวเราไปด้านหลังต่อ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขานะคะ ก็จะเรียกว่าเรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งเลยนะคะ ของเหรียญเจ้าสัวนะคะ เนื้อเงินรุ่นแรกนะคะ ก็คือรอยร้าวนี่นะคะ ด้านหลังเราจะเห็นจากด้านหลังเลยว่าจะมีรอยร้าวตรงนี้นะคะ มีรอยร้าวนะคะ แล้วก็มันจะไป เอ่อ ไปถึงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ไม่มั่นใจว่าจะเห็นชัดไหมเนาะ ได้ไหมนะ นี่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  เส้นตรงนี้นะคะ เราจะเห็นเป็นรอยร้าวเลยนะคะ คือเขาจะต้องมีรอยร้าวนะคะ แล้วก็สีของเนื้อเงินเนี่ย อาจจะไม่ใช่เหมือนแบบเนื้อเงินของเหรียญทั่วไป เหมือนแบบเหรียญรุ่นทั่วรุ่นเรียกว่าอะไรคะ หลายๆรุ่นนะคะ ที่เขาจะเป็นเนื้อเงินสีแบบเนื้อเงินสวยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาก็อาจจะมีความแบบออกซิไดซ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้สีเนี่ย สีของเนื้อเงินของรุ่นเจ้าสัวรุ่นแรกนี้นะคะ ก็จะมีความแบบตามค่าต่างๆเนี่ยก็จะมีความเหลืองๆหน่อยตรงนี้นะคะ ชึบ มีความเหลืองๆ แล้วก็ผิวอาจจะไม่ใช่เงินแบบเงินกระจกอย่างนั้นนะคะ แล้วแต่ว่าความหล่อธรรมชาติของเหรียญต่างๆ จุดต่างๆ จุดสังเกตต่างๆเนี่ยเราก็พิจารณาโดยรวมนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็ดูด้านหลังแล้วด้านหลังจะเรียบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลืมบอกไปอีกด้านอีกจุดหนึ่งก็คือด้านล่างนะคะ ตรงฐานล่าง ถ้าเราจะสังเกตนะคะ ก็คือฐานล่างเขาจะมีความแบบนูนขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงด้านล่างตรงนี้ แต่ว่าจะมีจุดแหว่งอยู่ตรงนี้นะคะ จุดแหว่งชึบตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดแหว่งตรงฐานล่าง ถ้ามองด้านข้างจะเห็นชัดหน่อย นี่นะคะ มองด้านล่าง นี่ คือมันจะมีนูนขึ้นมา แล้วก็มีจุดแหว่งอยู่ตรงนี้นะคะ ชึบ นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างต่างๆนะคะ หูเหรียญนะคะ แล้วก็ด้านข้างมีความบางนะคะ เหรียญบางอยู่แล้วนะคะ มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ชึบ นี่นะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง นี่เลย เดี๋ยวไว้ถ้าคินกล้าคินเราได้เช่าอีกคินจะนำมาให้รีวิวแบบไม่ใส่ซองจะได้เห็นชัดๆกันนะคะ ชึบ ก็เป็นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ หลายๆท่านเนี่ยชอบนะคะ ก็เป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วเนื้อเงินนะคะ ก็ซื้อขายกันอยู่หลักล้านเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็ท่านไหนนะคะมีนะคะ สามารถส่งรูปภาพมาได้เลยนะคะ ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ ก็นอกจากเนื้อเงินรุ่นแรกแล้วเนี่ย ก็มีเนื้อทองแดงด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นเจ้าสัวรุ่นสองนะคะ คินฐิติก็ยินดีรับเช่าเช่นกันนะคะ ท่านไหนมีก็ส่งรูปมาแบ่งปันกันได้นะคะ ท่านไหนนะคะ หรืออยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำนะคะ คินฐิติก็ยินดีรับเช่าค่ะ ชืบนี่ค่ะ ร้านอยู่ชั้นสามห้างมาดิฟงามวงวานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ก็ต้องขอบคุณเฮียตีมากๆเลยนะคะ ที่อ่าเรียกว่าให้ยืมมาอัดคลิปฐิติรีวิวนะคะ ก็จะพยายามนะถ้าได้เช่าพระอะไรมาหรือเฮียตีได้เช่าพระอะไรมาหรือเฮียคังนะคะ ก็จะพยายามนำมาอัดคลิปฐิติรีวิวเรื่อยๆนะคะ นอกจากตลับทองพระทองคำแล้วนะคะ เราจะได้มาเรียกว่าศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะมี point ตรงไหนที่อยากแบ่งปันนะคะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ ไว้โอกาสหน้าเนี่ยคินจะพยายามได้ว่าซีเป็นถุงซีลนะคะ จะได้ดูเห็นชัดมากขึ้นนะคะ เพราะด้วยว่านี้มันเป็นถุงซิปมันก็จะมีความขุ่นๆหน่อยนะคะ แต่ว่า คิดว่าน่าจะพอ เรียกว่าได้ไปคร่าวๆนะคะ อุ้ยอันนี้จะเห็นสีผิวชัดเลยนะคะ ว่าจะดูมีความแบบเหลืองๆหน่อยนะคะ ถึงแม้จะเป็นเนื้อเงินก็ตามนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะเห็นผิวเลยว่าเป็นรูๆๆๆนะคะ แล้วก็ตามแขนต่างๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะ จดจำพิมพ์ไว้นะคะ พิมพ์จะค่อนข้างสำคัญ จุดนี้ชึบชึบชึบแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ พิมพ์สำคัญเลยนะคะ เป็นธรรมชาติของเหรียญหล่อนะคะ ก็ท่านไหนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากชมนะคะ ตลับทอง กรอบทอง พระทองคำรุ่นไหน หรือพระเครื่องรุ่นไหนนะคะ ถ้าที่ร้านมีเนี่ย เดี๋ยวคินจะนำมาให้ชมนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ วันนี้ วันนี้พามาชมแค่นี้นะคะสำหรับเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรก เนื้อเงินหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ